กองพลทหารปืนใหญ่ไทย สมญานาม ราชาแห่งสนามรบ โดยกองพลทหารปืนใหญ่ไทยนี้นะครับผม เป็นกองพลที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้งานอาวุธหนักอย่างปืนใหญ่ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นหน่วยสนับสนุน หน่วยกำลังรบของกองทัพบก และยังปฏิบัติภารกิจอื่น ๆ อีกทั้งยังเป็นหน่วยที่ขึ้นตรงต่อกองทัพบกไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งกองพลทหารปืนใหญ่นี้นะครับผม ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี พ.ศ. 2526 โดยจะมีกรมทหารปืนใหญ่ถึง 2 กรมได้แก่ กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 และกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ซึ่งอาวุธหลักของกองพลทหารปืนใหญ่ที่ใช้งานอยู่นะครับ เช่น ปนร 34 ขนาด 155 มิลลิเมตร และปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร อัตราจรรุ่นล้อยาง โดยจะมีกองบัญชาการอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตำบลท่าแค อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับ